สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรั้วบังตาครับ รั้วบังตาที่เราปลูกไว้ในรั้วบ้านเรานี้นะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือ ช่วยบังตา ไม่ให้คนภายนอกมองเห็นสิ่งที่เราทำอะไรภายในมากมาย แล้วก็ช่วยบังไม่ให้เราได้เห็นอะไรข้างนอกที่มัน ไม่น่าดู แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปิดกั้นตัวเองนะครับ เพียงแค่บังไม่ให้เขาเห็นสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็น ก็เป็นส่วนตัวกันนิดหน่อยครับรั้วบังตาส่วนใหญ่ก็จะทำ จากต้นไทรเกาหลี หรือแม้แต่ต้นคริสติน่าลักษณะนี้ ก็ได้ครับ รั้วบังตาก็จะมีแล้วแต่ใครจะปลูกนะครับ เป็นไม้สีเขียวก็จะช่วยให้พื้นที่ในบ้านนี้ร่มรื่น สวยงาม แล้วก็มีประโยชน์บังตาด้วย วันนี้มาพูดถึง การใช้ต้นไทรเกาหลี บังตา ข้อดีข้อเสียของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้อดีของไทรเกาหลีนะครับ เมื่อเราปลูกลงดินแล้ว ข้อแรกเลยครับก็คือเราประหยัด เราเพียงแค่ขุดดินแล้วก็ วาง เขาลงไปแล้วก็เลี้ยงหน่อยหนึ่งเขาก็จะโตขึ้นมา ปี2ปีก็จะได้ประมาณเม็ด2เม็ด แล้วเราก็ตัด ประหยัดครับ แล้วก็ข้อที่2ก็คือ โตเร็วแล้วก็เลี้ยงง่าย แล้วก็ใบหนาครับใบเขาก็จะ ไม่ร่วงบ่อย แล้วตัดทีนึงก็จะอยู่ทรงนาน ข้อที่3นะครับ มาดูข้อเสียของเขานะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราปลูกลง ดิน รากของเขา ก็จะโตไป แผ่ไป ติดกับกำแพง ระยะเวลา 5 ปี 6 ปีหรือไม่เกิน 10 ปีนี้ยังไม่มีปัญหาครับ ถ้าเผื่อเขาโตขึ้น มากๆรากเข้าไป ดันทำให้กำแพงเราพังนี้ ก็จะมีปัญหาหลังจาก 10 ปีไปแล้ว นี่ก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยก็คือจะทำรากเขาก็จะทำให้กำแพงเราพัง ข้อที่2นะครับก็คือถ้าเราปลูกลงดินเลยนี้เราจะคุม เขาจะโตเร็ว เราจะคุมใบคุมอะไรนี้ค่อนข้างจะ ยากเพราะเขาจะงามไปเรื่อย ที่แก้ข้อเสียของเขานะครับ เราก็ไม่ต้องปลูกลงดินในลักษณะนี้นะครับเราก็จะปลูกใส่กระถาง แล้วก็เอามาวาง ข้อดีของการปลูกใส่กระถางก็คือเราจะคุมยอดคุมการเติบโตของเขาได้ดีแล้วก็รากก็จะไม่รบกวนกำแพง นี่คือข้อดีแต่ข้อเสียของ ปลูกใส่กระถางก็คือ แพงครับเราต้องเพิ่มเงินอีกหลายตังค์ในการที่จะซื้อกระถางมาวาง นี่ก็คือข้อดีข้อเสียที่เรา ได้สรุปแล้วก็คือ ถ้าเราจะปลูกอย่างนี้ ระยะเวลา10 ปีนี้คุ้มครับ หลังจากนั้นเราก็ตัด ถ้าเราคุมอยู่บ่อยๆรากเขาต้นเขาก็ไม่โตแล้วรากเขาก็จะไม่ รบกวนกำแพงเรามากมาย แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาโตไม่มีขีดจำกัดแน่นอนครับรากไปแน่นอนเลยกำแพงพังแน่นอน แต่ถ้าเราตัดอยู่ข้างบนบ่อยๆตัดข้างๆบ่อยๆคุมเขาให้อยู่ เป็นกำแพงเป็นรั้วลักษณะนี้เขาก็จะแกลน แล้วก็จะไม่โตมากมาย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก เกษตรในรั้วบ้านครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ